3 2
จาก EP ที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงจังหวะรับของถูก RMF ก่อนสิ้นปีนะครับที่เราพูดถึงกองทุนตลาดเงิน กองทุนผสม กองทุนไทย และก็กองทุนหุ้น growth เป็น global นะครับใน EP นี้นะครับเราจะพูดถึงหุ้นจีน หุ้นเวียดนาม กองทุนพลังงานสะอาด Healthcare และก็อื่นๆครับเดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
ทีนี้เรามาดูอีกประเทศหนึ่งที่กองทุนติดลบหนักมากพอสมควรเลยก็คือหุ้นจีน
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็น กลุ่มที่นักลงทุนไม่คาดหวังว่าจะติดลบขนาดนี้นะคะ เพราะว่าการจัดระเบียบที่ยาวนานและปัญหาในเชิงความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนที่ยืดเยื้อนะคะแล้วลามมาจนถึงปัญหาเรื่องโควิด
ครับ
แล้วก็ปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ ตอนนี้เนี่ยการลงทุนในหุ้นจีนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสกันมาก ผลตอบแทนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกองยอดนิยมก็คือ TMB CORMF นะคะ ที่ลงใน UBS นะคะ แล้วก็ลงในหุ้น Offshore ของจีน ก็คือจดทะเบียนในหังเส็ง แล้วก็จดทะเบียนในหุ้นในตลาด NASDAQ ค่ะ
ครับผลตอบแทน 5 ปีย้อนหลังนะครับลบ 3.14%ครับ3 ปีย้อนหลังครับลบ 9.50%ครับแล้วก็ 12 เดือนย้อนหลังนะครับลบ 29.79%เลยครับพี่ลี
ก็ถ้าอย่างนี้ก็ยังเบาๆเนาะถ้าไปเทียบกับกองเทคของสหรัฐใช่ไหมคะกองเทคทั่วโลก
ครับ
ระดับ 30% รับไหวไหมคะน้องเช็ค
ก็รับไหวครับเพราะว่าในช่วงที่ตลาดตกลงมาอย่างเงี้ยครับดัชนีของจีนนะครับอยู่ในราคา PE ที่ถูกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ที่เราคุยกันไปหลายๆรอบเนี่ยราคาขนาดนี้ที่ผลตอบแทนติดลบประมาณ 30% เนี่ย PE ของหลายๆตลาดในตลาดจีนเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 เองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับ PE ที่ต่ำมากค่ะ
ครับ
เราก็มาดูอีกกองหนึ่งนะคะ เป็นกอง Onshore ของจีนนะคะ ซึ่งลงในจีน ในประเทศเน้นการบริโภคในประเทศของเขานะคะ ก็คือ
ครับ
KTA Share ของค่ายกรุงไทยนะคะ ซึ่งกองนี้ไปลงในกอง Allianz Global นะคะ ซึ่งเป็นกองหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับหุ้น A Share นะคะ
ครับ
กองนี้ผลงานถ้าเทียบกับ กอง A Share เนี่ยติดลบหนักกว่าไหมคะน้องเช็ค
หนักกว่าครับ KTA Share นะครับ 12 เดือนย้อนหลังครับติดลบไป 40.92%ครับแล้วก็ 6 เดือนย้อนหลังนะครับติดลบไป 18.49%ครับติดลบสูงกว่า TMB CORMF ด้วยครับ
ถ้าดูอย่างนี้แล้ว คนก็เข้าใจผิดว่า กองที่อยู่ใน offshore จะติดลบหนักกว่า แต่นี่ถ้าดูอย่างนี้แล้วไม่ใช่น้องเช็คเนาะ
ครับ
เหตุผลหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่านโยบาย Zero COVID นั่นเองนะคะทำให้
ครับ
กลุ่มการบริโภคในประเทศหดตัวอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศของจีนที่เดิมคิดว่าจะกลับมาปกติได้เร็วกลับมาช้ากว่าที่คิดนะคะ ทำให้การบริโภคในประเทศการขับเคลื่อนการเติบโตในประเทศมีปัญหาค่อนข้างมากนะคะ เราก็เลยเห็น กองทุนเนี่ยติดลบ 40.92 เลยนะคะค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับนักลงทุนที่มองเห็นโอกาสว่าจีนจะเปิดเมืองน้องเช็คมองเห็นโอกาสอีกกี่เดือนคะรอได้ไหม
ครับ ครับก็มีข่าวลือครับออกมาว่าจีนจะเปิดเมืองช่วงเดือนมีนาครับแต่ว่าก็มีความพยายามจะเปิดเรื่อยๆนะครับแต่ว่าพอตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดพุ่งสูงขึ้นนะครับก็กลับมาล็อกดาวน์ใหม่ครับ
ค่ะ เขาเรียกว่า Dynamics นะคะ เป็นนโยบายDynamic Zero COVID นะคะ ซึ่งเป็นนโยบายใหม่ แต่ทีนี้ข่าว ลือล่าสุดที่ทำให้หุ้นจีนปรับตัวขึ้นมาในวัน อังคารที่ 1 พฤศจิกายนเนี่ยก็คือเป็นเรื่องข่าวลือว่าจีนคาดว่าจะเปิดประเทศ แล้วก็มีการผ่อนคลายเรื่องนโยบายโควิดภายในเดือนมีนาคมปีหน้านะคะ อันนี้ก็ถ้าสมมติการลงทุนของเราเป็นการลงทุนใน RMF แล้วเป็นการลงทุนระยะยาว การที่เราจะรออีก 3 เดือน 6 เดือน ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมนะคะน้องเชค
ครับแต่ว่าสำหรับนักลงทุนที่ชอบA share กับ H share นะครับมารวมกันนะครับก็อีกกองหนึ่งที่แนะนำนะครับก็คือ ASP Evo China RMF ครับซึ่งผลตอบแทน 12 เดือนย้อนหลังนะครับติดลบไป 46.99%ครับแล้วก็ 6 เดือนย้อนหลังนะครับติดลบไป 16.95%ครับพี่ลี
ค่ะ ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่เราแนะนำนักลงทุนที่ไม่อยากจะเลือกว่าจะ A share หรือ H share ดี แต่อยากให้นโยบายการเลือกตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของ Fund Manager นะคะ
ครับ
กองนี้ก็จะมี Fund Manager ที่คอยดูแลในเรื่องของการเลือกตลาด ดูแลในเรื่องของการเลือกหุ้นรายตัว ดูแลในเรื่องของการเลือกหุ้นเป็นกองทุนมาให้นะคะ
ครับ
การลงทุนของเขามีอยู่ 3 ส่วนนะคะน้องเช็ค มีส่วนที่ 1 คือการลงทุนในกองทุนเป็นกองทุนของอะไรคะ
ครับส่วนที่1ครับลงทุนใน T. Rowe Price China Evolution ครับอยู่ที่ประมาณ 30%ครับแล้วก็ส่วนที่2ครับลงทุนใน ETF ครับประมาณ 20%ครับแล้วก็ส่วนที่3ครับเป็นการลงทุนตรงครับหรือว่าผู้จัดการกองทุนไทยเนี่ยเข้าไปเลือกหุ้นเองในจีนครับประมาณ 50%ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นการจัดสัดส่วนเพื่อให้มีความยืดหยุ่นและคล่องตัว
ครับ
ในแต่ละสถานการณ์นะคะ ดังนั้นนักลงทุนที่อยากจะมองหากองทุนที่มีนโยบายที่ปรับเปลี่ยนได้ขนาดนี้ แล้วก็กองทุนในการลงทุนใน ETF เนี่ยเขาเอาไปลงทุนในกอง Green Energy ของจีนนะคะ
ครับ
แล้วเอาไปลงในกอง EV ของจีนด้วยนะคะ ดังนั้นคนที่อยากจะชอบ BYD อยากจะชอบ NIO อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเป็นหุ้นน้องใหม่ของจีนที่เน้นนโยบายในเรื่อง Green Energy กับรถยนต์ไฟฟ้านะคะ กองนี้ก็จะมีของแถมเข้ามาอยู่ในกองนี้ด้วยค่ะ
ครับ
น้องเชคคะเราเดินทางมาเกินครึ่งทางแล้วนะคะ เราไปแทบจะทั่วโลกแล้วนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอแวะไปเวียดนามหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ค่ะสำหรับเวียดนามเนี่ยเรามี 2 กองที่เอามาให้นักลงทุนได้ดูนะคะ ก็กองแรกก็เป็นของ Asset Plus เวียดนามนะคะ กองนี้ก็จะมีนโยบายการลงทุนที่แตกต่างกับกองที่ 2 นะคะ ก็คือ ของ Eastspring นะคะ ชื่อ TMBES เวียดนาม RMF นะคะ หลักๆกอง Master Fund จะต่างกันยังไงคะน้องเช็คสำหรับกองของ Asset Plus เวียดนามเนี่ยเอาไปลงในกองไหนคะ
ครับ Asset Plus เวียดนามนะครับลงทุนใน JP Morgan ครับแล้วก็มีสัดส่วนลงทุนตรงด้วยครับ ส่วน TMB Eastspring เวียดนามนะครับลงทุนในผ่านกองทุนรวมทั้งหมดเลยครับลงทุนผ่าน Dragon Capital ครับแล้วก็ผ่าน Lumen ครับ
ค่ะ ก็เท่ากับว่านโยบายก็ค่อนข้างมีความแตกต่างกันนะคะ ใครจะชอบนโยบายแบบไหนก็ตัดสินใจยังไม่ได้เอามาถามเราได้นะคะว่านโยบายแต่ละอันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
ครับ
แล้วก็เราก็จะให้ข้อมูลแล้วคุณก็ตัดสินใจนะคะว่านโยบายแบบไหนที่ตรงใจกับทางนักลงทุนนะคะ ในส่วนผลงานของ Asset Plus เนี่ยเนื่องจากเป็นกองที่ตั้งมานานแล้วนะคะ เราก็จะเห็นผลงานจนถึง 3 ปีเลยนะคะน้องเชคผลงานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ Asset Plus นะครับ3ปีย้อนหลังนะครับให้ผลตอบแทนติดลบครับ 0.09% ครับส่วน 12 เดือนย้อนหลังครับติดลบไป 38.49% ครับ
ก็ถือว่าเป็นกองที่ตกลงไปอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราดู VN Index เนี่ยก็ตกไปในระดับนี้เช่นเดียวกันนะคะ กองนี้ก็ได้รับผลกระทบจากเรื่องของการเข้าไปจัดระเบียบของทางการนะคะ ในเรื่องเข้าไปจับทุจริตต่างๆ
ครับ
แต่ในเชิงพื้นฐานของเวียดนามไม่มีอะไรที่คนจะสงสัยเลยใช่ไหมคะน้องเชค
ครับก็ศักยภาพก็ยังดีอยู่ครับ GDP นะครับเติบโตอันดับที่1เลยครับในเอเชียครับในส่วนของ
ค่ะ
TMB Eastspring นะครับเพิ่งมาเปิด IPO นะครับในเดือนมิถุนายนครับผลตอบแทนก็เลยเห็นได้แค่3เดือนย้อนหลังนะครับผลตอบแทน3เดือนย้อนหลังครับติดลบไป 19.40% ครับส่วน1เดือนย้อนหลังนะครับติดลบไป 15.86% ครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเพิ่งเปิดนะครับแต่ว่ากองทุนหลักครับที่เขาไปลงทุน Dragon Capital แล้วก็ Lumen ครับมีการเปิดมานานแล้วครับ
ใช่ค่ะมากกว่า 10 ปี แล้วก็เป็นกองที่มีชื่อเสียงทั้งคู่เลยนะคะ
ครับ
ทีนี้ทางทหารไทยเลือก 2 กองนี้มาเหตุผลหนึ่งเพราะว่าค่ายทหารไทยก็ไม่ได้มีการลงทุนทางตรงอยู่แล้วนะคะเป็น
ครับ
Passive Fund House นะคะ ดังนั้นการเลือกกองมาครั้งนี้ เนื่องจากเป็นกองที่ตั้งมาภายหลัง เขาก็ต้องการขายความแตกต่างนะน้องเชคเนาะซึ่งถ้าเราเห็นนโยบายของแต่ละที่เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน ดังนั้นเวลาที่เราจะเข้าไปลงทุนในกองเวียดนามเนี่ยจะไม่ได้มีความเหมือนกันเลยนะคะสำหรับนโยบายของแต่ละที่ ดังนั้นนักลงทุนที่ตัดสินใจแล้วว่าเวียดนามน่าลงทุนและอยากจะเลือกว่ากองไหนน่าลงทุนก็มาปรึกษาเราได้นะคะ ที่เราจะมาคุยกันสำหรับกองหุ้นก็คือเป็นกลุ่ม Healthcare ค่ะ
ครับ
ตอนนี้สังคมสูงวัยก็เป็นเรื่องใหญ่ของโลกแล้วนะคะ แล้วก็ทางการแพทย์นี่ก็มีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้น ดังนั้นการถือหุ้น Healthcare ไว้อยู่ในติดพอร์ตสำหรับการลงทุนใน RMF เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะน้องเชค
ครับก็น่าสนใจมากครับเพราะว่าไม่ว่าจะเศรษฐกิจภาวะไหนนะครับคนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพครับ
ผลงานของกลุ่มนี้ก็ดูว่าจะไม่ค่อยติดลบนะคะ เพราะว่าเป็นหุ้นสไตล์
ครับ
defensive ค่ะ
ครับ
ถือได้ทุก ช่วงทุกโอกาสนะคะ ทุกสถานการณ์เหมาะกับในช่วงนี้ด้วยนะคะหุ้นนี้เป็นยังไงบ้างคะกองนี้
ครับ ครับก็กองที่เราแนะนำนะครับก็คือ KT Healthcare นะครับ RMF ครับ ส่วนกองทุนหลักนะครับก็คือ Janus Global Life Science Fund นะครับ ผลตอบแทน 5 ปีย้อนหลังครับ ให้ผลตอบแทนบวก 7.34%ครับ 3 ปีย้อนหลังครับ บวก 8.96%ครับ ส่วน 12 เดือนย้อนหลังครับ ลบ 9.5%ครับ แต่ว่า 6 เดือนย้อนหลังก็มีฟื้นครับ บวกขึ้นมา 4.32%แล้วครับ
ค่ะ ใครถ้าถือกองนี้ก็ไม่ค่อยผิดหวังนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นกองหนึ่งที่ต้านทานเรื่องเศรษฐกิจโลกถดถอยได้ดีจริงๆเลยนะคะ
ครับ
ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ แต่กองของกลุ่ม Healthcare เนี่ยมีหลายประเภทนะคะน้องเชค
ครับ
ถ้าดูชื่ออย่างเดียวเนี่ยบอกว่าเป็น Healthcare เนี่ยเราจะไม่รู้ว่าข้างในของเขาเนี่ยเจาะในกลุ่มไหนเป็นหลักนะคะ ดังนั้นมาปรึกษาเราได้นะคะ การลงทุน Healthcare มีทั้ง Healthcare ที่เป็นกลุ่มการแพทย์ทั่วไปกับ Healthcare ที่เน้นในเรื่องของนวัตกรรมนะคะ นักลงทุนชอบแบบไหน อยากลงแบบไหนมาดูเรื่องของโอกาสและความเสี่ยงของแต่ละกลุ่มแล้วค่อยเลือกกันนะคะ ค่ะ เราพูดมาหลายกลุ่มแล้วนะน้องเชค เดี๋ยวเราขยับมากลุ่มที่เป็นกระแสหลักของโลกเลยนะคะ
ครับ
อันนี้จะแตกต่างกับ Healthcare ตรงที่ว่า โลกเราเนี่ยกำลังมองในเรื่องของ Green Energy โลกเรากำลังมองถึงเรื่องปัญหาพลังงาน
ครับ
วันนี้เรามาหากองกองหนึ่งที่สามารถที่จะตอบโจทย์เรื่องนี้นะคะ กองนี้คือ Asset Plus Power RMF นะคะ กองนี้ก็ลงทุนใน 3 กองหลักนะคะ ก็มีการลงทุนทั้งหุ้นต้นน้ำ กลางน้ำและปลายน้ำเลยนะคะ น้องเชค กองนี้ลงทุนในกองอะไรบ้างคะสำหรับ 3 กองที่ทางกองทุนเลือกเข้าไปลงทุนค่ะ
ครับกองแรกที่เข้าไปลงทุนนะครับก็คือ KraneShares Electrical Vehicles ครับกองที่2ครับ Global X China Clean Energy ครับกองที่3ครับ BNP Paribas Energy Transition ครับส่วนผลตอบแทนนะครับ6เดือนย้อนหลังครับติดลบ 9.99%ครับแล้วก็3เดือนย้อนหลังนะครับติดลบไป 18.33%ครับ
ค่ะ กองนี้ก็จะเป็นกองหนึ่งที่ได้รับผลกระทบในช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นหุ้น
ครับ
ที่เรียกว่าเป็นแนวเติบโตเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็แต่กลุ่มนี้มีโอกาสของการเติบโตรออยู่ข้างหน้า ในลักษณะ 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นการเติบโตของอุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมพลังงานทางเลือกนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมแบตเตอรี่นะคะ ซึ่งมาใช้แทนพลังงานแบบดั้งเดิมนะคะ กองนี้ก็จะเป็นอนาคตอันหนึ่งสำหรับการลงทุนของเราเช่นเดียวกันนะคะ ผลงานที่ติดลบอยู่ 18% ก็จะเป็นสิ่งที่เราเป็นแต้มต่อเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการเลือกลงทุนในนวัตกรรมอนาคตนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปอีกอันหนึ่งที่ตกหนักมากเหมือนกันนะคะ เป็นธุรกิจทางด้านบล็อกเชนค่ะ
ครับ
กองนี้เป็นยังไงบ้างคะ เป็นกอง Asset Plus Digital Block นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนนโยบายแล้วนะคะ เพื่อให้ ลดความผันผวนให้มันน้อยลงนะคะ ตอนกองนี้ลงทุนในกองไหนคะ
ครับกองทุนนี้นะครับลงทุนในกองหลัก VanEck Digital Transformation ETF ครับ
ค่ะ ผลงานเป็นยังไงบ้างคะ หนักหนาสาหัสไหมคะ
ครับ
สำหรับผลงานกองที่ไปอิงกับเรื่องคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บล็อกเชนค่ะ
ครับ ผลงานนะครับก็จะไปทิศทางเดียวกับ Bitcoin ครับ 6 เดือนย้อนหลังครับติดลบไป 49.20%ครับ 3 เดือนย้อนหลังติดลบไป 27.13%ครับ
ค่ะสำหรับคนที่เชื่อมั่นใน ธุรกรรมธุรกิจทางด้านบล็อกเชนคริปโตเคอเรนซีนะคะ กองนี้ก็จะเป็นเรื่องของโลกอนาคตอันหนึ่งนะคะ
ครับ
ตอนนี้อย่างที่เราทราบว่า Apple ก็หันมาใช้ทางด้านของคริปโตเคอเรนซีในการชำระเงินของ App Store นะคะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกแล้วก็นายกอังกฤษเป็นยังไงคะ
ครับนายกอังกฤษคนใหม่นะครับก็ให้ความสนับสนุนครับเพราะว่ามี background ทางด้านการเงินครับก็จะเข้าใจสินทรัพย์นี้มากขึ้นครับ
ค่ะ ก็ต่อไปนี้โลกมันก็อยู่ในโลกดิจิทัลนะคะ ธุรกรรมทางด้านบล็อกเชนก็คงจะตอบโจทย์โลกของดิจิทัลมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาอยู่กลุ่มสุดท้ายที่คนไทยชอบลงทุนกันแต่ติดลบเยอะพอสมควรเลยนะคะ น้องเชคก็คือกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และ REIT ค่ะ ผลงานของกองที่เราคัดเลือกมาก็จะเป็นกอง TMB PIP RMF นะคะ เป็นกองชื่อดังต้นๆกองหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
ครับ
ที่เลือกลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และ REIT นะคะ ผลงานเป็นยังไงบ้างคะ ได้ Morning Star 5 ดาวด้วยใช่ไหมคะกองนี้
ใช่ครับ ได้ Morningstar 5 ดาวด้วยครับ ผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีนะครับ บวก 0.73%ครับ 3 ปีย้อนหลังนะครับ ติดลบ 7.03%ครับ แล้วก็ 12 เดือนย้อนหลังนะครับ ติดลบ 13.05%ครับ
ค่ะ กองอสังหาริมทรัพย์คนบอกว่าไหนบอกว่าเปิดเมืองแล้วกองนี้จะทำผลงานได้ดีนะคะ ปรากฏว่ากองพวกนี้ไม่ชอบเทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นค่ะน้องเชฟ
ครับ
นะคะ ถ้าทุกครั้งที่ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย ความน่าสนใจของการลงทุนในกองเหล่านี้ก็จะลดลงนะคะ แล้วก็กอง REIT กอง Infrastructure บ้านเราเนี่ยมันอยู่ในมือของนักลงทุนรายใหญ่ที่เป็นเจ้าของ กองทุนเหล่านี้ตั้งแต่แรกนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีแรงเทขายของนักลงทุนรายใหญ่สำหรับ การลงทุนในบางกองด้วยนะคะ ดังนั้นก็
ครับ
จะได้รับผลกระทบจากการลงทุนตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็มีกองอีกอันหนึ่งก็คือ KTPIF นะคะ ผลงานติดลบใกล้เคียงกันมากแค่ไหนคะ
ครับ ก็ใกล้เคียงกันเลยครับ 5 ปีย้อนหลังนะครับ บวก 1.12%ครับ 3 ปีย้อนหลังครับ ติดลบ 7.76%ครับ แล้วก็ 12 เดือนย้อนหลังครับ ลบ 11.81%ครับ ก็เรียกว่าได้ใกล้เคียงกันมากๆเลยครับ
ค่ะ ทั้งสองกองมีนโยบายใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือลงส่วนหนึ่งในไทยนะคะ ลงอีกประมาณครึ่งหนึ่งในสิงคโปร์นะคะ ซึ่ง sector ของสิงคโปร์และไทยก็อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะคะ อย่างของไทยก็อาจจะเน้นค้าปลีกโรงแรม ออฟฟิศนะคะ หรือว่าเป็นพวก warehouse ต่างๆ ถ้าเป็น ในส่วนของสิงคโปร์เขาจะมีอุตสาหกรรมอะไรต่างๆที่แตกต่างจากไทย เช่น Data Center นะคะ เขาก็จะมีบริษัทดังๆอย่างพวก
ครับ
Google Amazon Apple หรือว่าต่างๆไปตั้งศูนย์ Data Center อยู่ที่สิงคโปร์นะคะสำหรับการลงทุนสุดท้ายเลยนะคะที่เราส่วนใหญ่จะมีติดพอร์ตไว้ก็คือทองคำนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่ากองทองคำที่เรายกมาก็คือ TMB Gold S RMF นะคะ Gold S RMF เนี่ยเป็นคำว่า S เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการปกป้องค่าเงินด้วยค่ะ
ครับ
น้องเชคดังนั้นกองนี้ก็เลยไม่ได้ประโยชน์จากค่าเงินที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะดังนั้นผลตอบแทนก็เป็นไปตามทิศทางของ
ครับ
การลงทุนในลักษณะที่เป็น USD นะคะ
ครับ
ผลงานเป็นยังไงบ้างคะ Gold S RMF ค่ะ
ครับ5ปีย้อนหลังครับบวก 2.77%ครับ3ปีย้อนหลังครับบวก 1.08%ครับแล้วก็12เดือนย้อนหลังครับติดลบไป 9.53%ครับ
ค่ะ 6 เดือนนี่ก็ติดลบไปเยอะเลยนะคะเพิ่งหลังๆเนี้ยนะคะ
ครับ 6เดือน ครับ
ค่ะ 14.73% เลยนะคะสำหรับการลงทุนในระยะใกล้ๆที่ผ่านมานี่เองนะคะดังนั้นคนที่อยากจะมองหาการลงทุนที่มองเอาไว้ว่าเป็นการลงทุนทางเลือกแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงกระจายความเสี่ยงไว้เนี่ยจังหวะนี้ก็มีแต้มต่ออยู่ประมาณ 10-14-15% เลยนะคะสำหรับการเข้าไปลงทุนแล้วก็การลงทุนแบบนี้ถือเป็นการลงทุนระยะยาวแล้วก็กระจายไว้ดีกว่านะคะอาจจะให้ผลตอบแทนที่ผันผวนในบางปีบางช่วงนะคะแต่ถ้าเรามองในเรื่องของการกระจายลงทุนจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมค่ะ
ครับ ครับนี่ก็เป็น RMF ยอดนิยมนะครับทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับแล้วก็ทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนให้เลือกกันนะครับแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ซื้อ RMF ในปลายปีนี้นะครับหรือว่า SSF นะครับก็สามารถแอดไลน์มาที่ @Wealth Republic ได้ครับเรายินดีให้ข้อมูลทุกกองทุนและก็ยินดีจัดพอร์ตให้ด้วยครับส่วนวันนี้เช็คกับพี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ